สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับเช้านี้ นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศของการจี่ข้าว แล้วก็ปิ้งไข่แล้วก็กาแฟ นะครับ กินกาแฟ ช่วงเช้านี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เราจะต้องเตรียมงานนะครับ ที่กลางนาในการทำบุญนะครับ แล้วก็แขกที่มา ร่วมงานก็มาถึงหลายท่านแล้ว แล้วก็มอบของอะไรเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาเก็บภาพ ในช่วงนั้นให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาถุงทองมา ถุงทองมานี่ออกกล้องอ่ะ อันนี้เขาก็แม่เข้ามาเขาก็อาบน้ำสระให้เรียบร้อยสะอาดเอี่ยม นะครับ อ้าวเดี๋ยวมาดูไข่ปิ้งกับข้าวจี่ ก็สภาพก็จะแบบนี้แหละกินแบบลูกทุ่ง อันนี้ก็ข้าวหลาม นะครับนั้นข้าวหลามที่ทำไว้รอแขกนะครับ เดี๋ยวให้ชม ภาพแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอเด็กๆออกมาเดี๋ยวค่อยเก็บภาพอีกครั้งหนึ่งโอเคครับ กดสีแดง โอเค
สวัสดีครับ
มองกล้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายกิตติยศประดุงทอง เลขที่30เรา
<laughs> กำลังสัมภาษณ์
แค่จะถ่าย สวัสดีครับ
มองกล้องก่อนมองตรงนี้
คือว่าเด็กชายกิตติยศประดุงทองเลขที่30เราอยู่ในบ้านน่ะ ในบ้านที่มี ในบ้านเราน่ะ บ้านที่เราเคยย้ายไปแล้ว แต่ เราก็มา เราแค่มาเที่ยว
มาเที่ยวที่เขาค้อ
ใช่มาเที่ยวที่เขาค้อน่ะ
เมื่อคืนมาถึงตอนไหน
มาถึงตอนอะตอมนอนน่ะ
ตอนนอนเที่ยงคืนกว่าแล้ว
ใช่
แล้วมากินข้าวที่ไหน
มากินข้าวในบ้านน่ะ
กินที่ตลาดเหรอ
เปล่า
อาหารหน้ามาใส่ก็ <laughs> มากันกี่คน
ไม่ใช่
มากี่คน
สี่คน
สี่คน โอเควันนี้มาร่วมทำบุญกับปู่ที่
ไม่ใช่เรา
จะไปเที่ยวก่อน
แค่ ไม่ใช่เราแค่จะให้ชุดแต่ป้าเปิ้ลเพราะว่ามันเป็น วุญ คน เป็นวุญทำพ่อน่ะ
อ๋อไปยืนข้างน้องก่อนยืนข้างน้องแนะนำน้องด้วยน้องชื่ออะไร
เพราะว่าเป็น โอ้เขาน้องของฉันคือชื่อว่าอะไรเหรอ
น้องเอง
น้องคือชื่อว่ากรวิทย์ปทุมทองนะ
น้องเอาขนม
กรวิทย์ปทุมทอง
และเขาก็เป็นเด็กด้วยล่ะ ช่วยบอกหน่อยครับ
เมื่อคืนหนาวไหม
อะไร
คุณครับ
เขา
ช่วยบอกหน่อยว่าคุณเป็นอะไรเหรอครับ
อะไรเขาหมายกัน
<laughs>
เออ
น้องกินข้าวต้มก่อนไหม
อ้าวโอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เอาฝากช่องด้วยภัทรวดี
ขอบคุณครับ
ฝากช่องภัทรวดีหน่อย
ฝากท่อด้วยนะคะ
ช่อง YouTube
ช่อง YouTube แล้วก็กด
ภัทรวดี
ติด
กดติดตาม
ก ดต้องเดินให้
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง เพื่
<laughs>
อคลิปของเราในช่องโวไว้นะ
เอาไม้จ่อปากด้วย
แค่นี้พอแล้ว
เอา bye bye สวัสดีครับก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
พอ
โอเค
โอ้ย
โอ้
กว่าจะได้แต่ละ take กว่าละได้แต่ละช็อต <laughs>
น้ำมากับขนมมา
โอ้จะกินขนมใช่ไหม
ใช่
จะกินขนมแล้ว โอเคโอเค เอา bye bye ก่อน bye bye ท่านผู้ชมก่อน
บ๊ายบายครับตี้ ตาดีให้พูดได้อะ
เอาอะไรมาฝากตาข้าวหลามอะไร
เออ เราก่อนเราขอ ครับ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบถือไว้เฉย
โอเค
ซื้ออะไรมาฝากตา
มาเอามาปิวแล้ว
โอ้
ซื้ออะไรมาฝากตาอะไรนะ อะไร
โอเค
อันนี้อะไรข้าวหลามอะไร
ข้าวเหนียว
มันคือข้าวหลาม
ข้าวหลามอะไร
ข้าวหลามที่เรา มาตักได้
เอามาฝากใช่ไหม
ใช่
เอาให้ไฟโชว์นะ
โอเค1 2 3เริ่มได้ action
อะไรอ่ะ
อย่าให้ไฟดับนะ
โอเค
เอาข้าวหลามใต้มาฝากตาใช่ไหม
ใช่เราเอา ใช่ครับ
เอาภาษาด้วย
อ๋อ
แล้วมัน
สองเอามาฝากสองอัน
ใช่ใช่ใช่
เขาเอามาฝาก4 อันนะ
บางที เอามาแล้วมี
ไม่ที่เหลืออยู่ในตู้เย็น
กำลัง
กระต่ายอยู่
บอกท่านผู้ชมหน่อยกำลังอุ่นอยู่
แล้วมีกระต่ายอยู่
บอกท่านผู้ชมด้วยกำลังอุ่นอยู่
ไปใส่รองเท้าก่อน
มันกำลังอุ่นอยู่
ใส่รองเท้าใส่
โอเค เราเป็นคนสัมภาษณ์เราเป็นนัก พูด โอเคเป็นสีเขียวแล้ว
อ่า อ่า
<coughs> สวัสดีครับเราจะไปเที่ยวในเขาค้อ
เชิญชวนให้เข้ามาเที่ยวหน่อย เชิญชวนทั่วประเทศเลย
โอเคต้องไฟอีก หน่อย
อ่ะสั่งเราเถอะ
เชิญชวนท่านผู้ชม FC มาเที่ยวหน่อย
โอเคเข้าแล้ว ใช่ไหมนะ
เชิญชวน FC
ใช่ไหมครับ
ท่านผู้ชมมาเที่ยวเขาค้อหน่อย
เอาลงหมูแล้วนะ
มาเดินหมูเราแค่จะเอาไว้ให้
เอาไม่ต้องว่าแล้ว
เอาพูด
ไอ้มาเที่ยวที่เนี่ย
โอเค เราจะไปเที่ยวเขาค้อ
เชิญชวน
เชิญชวนไปเที่ยวเขาค้อได้เลยนะ เพราะว่าเรา
อยู่ที่
บรรยากาศมากเลยอากาศก็ดี อากาศดีมากหมาจะไปเที่ยวเขาค้อ
ดี
ก็เลยหมาจะไปเที่ยวเขาค้อ
เดี๋ยวเก็บภาพกว้างหน่อยนะเก็บภาพกว้าง
<coughs> เราจะไปเที่ยวเขาค้ออากาศมันตั้งดีดีหมาจะไปเที่ยวเขาค้อ น่ะ เราจะ ถ้าเราไปเขาค้อเสร็จแล้วก็จะเลี้ยงลูกเสือ ลูกเสือก็คือธรรมชาติ ลูกเสือนี่คือลูกเสือลูกเสือก็ได้ตาน่ะ ลูกเสือก็จะได้ตากันเป็นลูกเสือน่ะถ้าได้ตาก็จะได้เป็นลูกเสือแล้ว ถ้าโตขึ้นจะได้เป็นลูกเสือเป็น
อย่าวิ่ง
ตอนนี้เรียนอยู่ป.ไหนแล้ว
ป.1/2 และทำ
โรงเรียนอะไรอ่ะ
โรงเรียนเลข 1/2
โรงเรียนอะไรล่ะ
โรงเรียนที่ตามเคยอยู่ โรงเรียนที่ตามเคยเรียนน่ะ
ชื่อโรงเรียนอะไรล่ะ
เฮ้ยอาตี้
ในโรงเรียน
โรงเรียนสารศาสตร์อะไร
โรงเรียนสารศาสตร์
วิเทศสุวรรณภูมิ
วิทยามานะภูมิ อากาศ
เอา bye bye แท็กสองก่อน
บายบายครับว่าจะ ไปอากาศบายบาย
โอเค
ทุกคนครับ
มันเลี้ยวไปทางบ้านข้าว
เราแค่จะ ป๊าป๊าคะเรา ป๊าป๊าคะเราแค่จะถ่ายเรื่องตัวเงินตัวทองที่มาบ้านเราสองรอบ
ไม้ใกล้ๆหน่อย
โอเค
ดูไฟเขียวหรือเปล่าไฟเขียวไหม
ไฟเขียวแล้ว
ไฟเขียวแล้ว
โอเค
ทุกคนคะระวังตัวเงินตัวทองเป็นสัตว์ที่อันตรายมากเป็นสัตว์เลื้อยคลาน
ม องกล้องหน่อยดิ มองกล้อง
ตัวเงินตัวทองเป็นสัตว์
แดง
ให้เราถ่ายให้เสร็จก่อนนะขอพี่ <coughs> ทุกคนคะระวังตัวเงินตัวทองด้วยนะมันเป็นสัตว์เลี้ยงขาที่อันตรายที่สุดนะ และมันสามารถว่ายน้ำได้ด้วยนะ
มันว่ายน้ำลึกมากทุกคน
มันเป็นสัตว์เลี้ยงขาที่อันตรายเหมือนกับจระเข้
อันนี้จบยัง
แต่ที่นี่ต้องระวังงูไม่ระวัง
จระเข้มีหางแล้ว
ระวังกุ้ง
ตัวเงินตัวทองหรอก
แล้วก็ ระวังตัวเงินตัวทองด้วยนะตัวเงินตัว
โอเคเรา
ทองมันเป็นสัตว์เลี้ยงขาที่อันตรายมาก และมันสามารถกินทุกอย่างที่
สารคดีได้เลย
มันกิน มันกิน ที่มันกินได้ด้วย อย่างปากของมันจะแหลมคมและมันมีความสั้นมันทำให้กัดทุกอย่างที่มีพิษออกเข้าไปเลย
แล้วเจ๊
นางงู
แล้วด้วย
มีพิษกัน
แล้วกลัวมากเลย
เข้าเส้นเลือด ส่วนตัวเงินตัวทองเป็นสัตว์ที่อันตรายที่สุด
แล้ว
และมันจะกัดให้เรา
เราเหรอ
มีเลือดแล้วก็เข้าสู่เส้นเลือดของเราทำให้เรา
สารคดีคือว่าขอลูกมันว่า
เป็นลมนะ
โตไปคงเล่เป็นคน
อันนี้ความรู้
ทุกคนก็ระวังด้วยนะเดี๋ยว โดนแน่นอนถ้าทุกคน
อันนี้ความรู้เกี่ยวกับตัวเงินตัวทองใช่ไหม
แล้วคน ไปทำวิ่ง
ใช่แล้ว
แล้วเกี่ยวกับงูบ้างล่ะช่วงนี้ต้องระวังงูเอาไว้
ไม่ โดนเงินตัวทองมาบ้านเราสองรอบแล้ว
แต่ก็ไปทำวิ่งนะ
นะไม่มีวี่แววก็ด้วย
ซอมบี้แต่พี่ใช้กระทะตีซอมบี้เอะเลย
แล้วก็ไม่มีวี่แววของตัวเงินตัวทองด้วย
ตีกระทะตึง
หวังว่าตัวเงินตัวทองจะออกไปจากเมืองเราได้นะ เพราะว่าตัวเงินตัวทองเป็นสัตว์ร้ายมาก
อาจารย์ที่นี่ต้องระวังงูไม่ได้ว่าตัวเงินตัวทองหรอกไม่ค่อยมีแต่ต้องมีงู
ต้องระวังตัวเงินตัวทอง ตัวเงินตัวทองเคยอยู่ในป่าแอฟริกาน่ะ และจระเข้
งู
ตัวเงินตัวทองเป็นสัตว์ที่ร้ายมากและมันก็โห
ตอนนี้จะครบ 10 ตัวแล้ว
และมันก็มีกรงเล็บที่น่ากลัวมากหวังว่าทุกคนจะระวังมากด้วยนะ
เต็ม
โอเคยังจบยัง
แล้วก็พูดเรื่องอื่นบ้างสิไม่ใช่ตัวเงินตัวทองอย่างเดียว
จบยังจบยังจบแล้วลาก่อน
จบแล้วแล้วก็คะหวังว่าทุกคนก็ระวังอย่างมากด้วยนะคะ
แต่ถ้ามาที่นี่ก็ระวังงูอย่างเดียว
โอเค
โอเคบ๊ายบาย
วัด
เราจะสองวิ่งให้เร็วสุดด้วยครับ พวกเราก็จะมาดูด้วยเดี๋ยวพวกเธอวิ่งก็มาแล้ว
มองกล้องด้วย
เห็นไหม แม่มูเขียวที่บนต้นไม้ด้วยค่ะ
เนาะ
ไม่ต้องหัวตาไปถ่ายหนังให้
แล้ว ตู้สองให้น้องหน่อย
ตูบูวิ่งหนีวิ่งหนีไป กับหมาแล้วมันก็ต่อยเลย
โอเค แค่นี้แหละ
แล้วมันก็ต่อยเลย
ต่อย ต้องคมบาด
ส่งไว้ตอน
ที่ไหนล่ะไม่ต้อง
Action ถ่ายเร็วๆพูดเร็วๆน้องของพี่
Action ถ่ายรูป
โอเค
Action
Action
อ่ะพูดอะไรก็เชิญ
อันนี้ครับพูดเร็วๆพูดเรื่องงูเขียวเร็วๆน้อง
หมูเขียวที่เป็นกระบวนต้นไม้เหรอ
ไม่ใช่ เราคิดว่างูเขียวเป็นสัตว์ร้ายนะ
หมูเขียวแม่แต่ที่น่ากลัวมาก
มีพิษอยู่ในร่างกายมัน
มา มี มาหมูหมูหมูเลยทุกคน แล้วมันก็ไป มันก็ขนาดสั้นเลย แล้วมันก็กระโดด แบบนี้เลยทุกคน
ทุกคนคะระวังงูเขียวด้วยนะงูเขียวเคยเข้าในบ้านด้วยล่ะ หวังว่าทุกคนจะเป็น ปลอดภัยนะเราเคยเจองูเขียวในบ้าน
เออ
ที่เราเคยไปนะ หวังว่าทุกคนก็ระวังว่า มันเป็นงูสัตว์ร้ายที่ปล่อยพิษได้
ไม่งูเขียวไม่มีพิษนะ
มันจะปล่อยพิษ งูเขียวมีพิษนะ
ไม่งูเขียวมันไม่มีพิษแต่งูชนิดอื่นมีพิษ
งูอย่างเช่นงูโอ้เรารู้แล้ว
จงอางจงอางจงอาง
เราคิดว่าเราก็ถ่ายเป็น ทุกคนครับ
จงอางกับงูเห่า
ทุกคนก็ระวังงูเห่าหางกระดิ่งนะมาอยู่ในแอฟริกาที่ไกลที่สุดแล้วมันก็เป็นสัตว์ร้ายนะมันเป็นพิษนะ
งูเห่ากระดิ่งอยู่ทะเลทราย
มันมีพิษ แล้วก็มีกรงเล็บที
ชมเรื่องไหมเนี่ย่
แหลมมาก
ไปหน่อยที่มันจะบังกล้อง
และเรา ก็ระวังด้วยนะเดี๋ยวทุกคนก็ได้พิษของงูนะ ระวังด้วยล่ะ ระวังงูด้วยนะ งูเป็นสัตว์ร้าย
ต้องระวังงูไม่ระวังอย่างอื่น
ระวังงูอื่นด้วยระวังงูอื่นด้วยนะ
ชนิดอื่น
งูอื่นชนิดอื่นอย่างเช่นงูเห่าแล้วก็งูหางกระดิ่งแล้วก็งูเห่าหางกระดิ่งด้วย
มันไม่มีนะงูเห่าหางกระดิ่งงูหางกระดิ่งมันอยู่ทะเลทราย
ใช่ และระวังจระเข้ยักษ์ด้วยนะ
อ้าว เล่นกันไกลแล้วเหรอ
จระเข้ยักษ์อยู่ในทะเลน่ะไม่ใช่จระเข้ยักษ์ไม่ใช่
ทะเล
จระเข้ยักษ์
อยู่น้ำจืด
ไม่ใช่จระเข้ยักษ์ที่ มีฟันแล้วก็ไม่แลบลิ้นเหมือนงู นี่แหละเขาเรียกว่าจระเข้ ปากมันจะไม่ยาวนะปากมันจะสั้น โอเค
ยาว
สั้น
ยาว
สั้นสั้นสั้นสิ
นั่นก็ดูสารคดีเอานะ
โอ้
มันจะเอามาให้นะ
โอ้ย
แล้วมันไม่ได้อยู่ทะเลมันอยู่น้ำจืด
ทำไมเถอะเอาล่ะทุกคนครับ ทุกคนก็ระวังหมาป่าด้วย หมาป่าคือสัตว์ที่
ข้าวแล้ว
หนีข้าไปเลยสวนเราจะถ่ายเอง
โอ้ตัดคลิปได้ยังเนี่ย
มาก และทุกคนก็ระวังด้วยนะ ในตัวเป็นอาหารของจระเข้ ทุกคนก็ไปที่สวนสัตว์ของเสือ สวนสัตว์จระเข้ ไปที่สวนสัตว์ของจระเข้ด้วยนะ มันมี เพราะว่ามันมีจระเข้ไง ก็เลยไปได้ ไปการแสดงของจระเข้ได้เลยนะเพราะว่าการแสดงของจระเข้นี่มันสุดยอดเราเคยไปแล้ว
ระวังจระเข้งับด้วยนะ
ทุกคน พวกเขาก็แสดงจระเข้กันอยู่แล้วอ๋อทำไม ทุกคนคะ
แรงแล้วแต่
พวกเขาแสดงจระเข้ด้วยล่ะพวกเขาจับหางจระเข้แล้วก็เล่าพวกเขาก็ระวังตัว ด้วยและเขาก็กัดปากมันด้วยล่ะ
กัดปากที่ไหนแล้วจระเข้จะงับปากเขามากกว่า
โดน มนุษย์ตับกัดปากนะ และมนุษย์ก็กัดปากมันได้ และเขาก็เอานี่มาใส่ฝั่งนี้แล้วก็มีอันนี้ออกมาเลยมีอันนี้ออกมาทำให้ดำตกตายก็อีกแบบนี้นะ <laughs> ทุกคนอยากจะไปดูไหม ไปดูได้เลยนะ เพราะว่าไปดูได้เลยเพราะว่ามันคือการแสดงของเพราะว่าคือการสวนสัตว์ หวังว่าทุกคนอยากจะไปแค่นี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
โอ้แบบนี้เป็นนมแล้วน้องแล้วเนาะ มานี่ สวัสดีครับคุณทวดยัง
โอเค
ปิดกล้อง
นี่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 
มาปิดกล้องก่อนปิดกล้องก่อนมาทางนี้
ขอบคุณคลิปนี้ครับหวังว่าทุกคนจะไปสวนสัตว์นะครับไป กดติดตามด้วยแล้วก็กดเข้าไปใช้ ในสวนสัตว์ของเรื่องจระเข้
ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม
ช่องชาดาวดี
ไฮโดรฟาร์ม ชาแนล
ดูฟังชาแนล
กดติดตามกด
กดติดตามกดทักกัน
กระดิ่ง
กดกระดิ่งแล้วก็กดทักดูใช้ด้วยนะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณสวัสดีครับ
ขอบคุณวันที่ครับ
จ
บ๊ายบาย
บคลิป ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาชมในช่วงบรรยากาศของการ test เสียง นะครับซึ่งตอนเย็นก็จะมีการฉลองกันนะครับ เมื่อกี้ช่างไฟก็ไม่อยู่ละไปละ โอ้ยมาในแท็ก2ต่อ นี่คือน้องตั้มนะครับ นี่คือจะมาทำ PowerPoint นะครับเพื่อจะบรรยายเรื่องของการศึกษาดูงานนะครับที่ภูแก้วรีสอร์ทในวันที่ 13 มกราคมนะครับ ขออีกรอบนะครับวันนี้คือ แม่ครัวจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ขออีกรอบหน่อยแม่ครัว
ตัวแล้ว
ก็ขออีกรอบเมื่อกี้ลืมกด
ได้ไหมคะอะไรนะคะ โอ้
<laughs>
มีเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นค่ะนู่นค่ะแม่ครัวอยู่นู่นนะคะ
มีเมนู
อันนี้ผู้ช่วยแม่ครัวค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นแล้วก็มีผัดไทยค่ะ
เดี๋ยวเรามาคอยชิมกันตอนเย็นแล้วก็ตอนนี้เช้าถวายพระนะครับ นี่ครับบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ เดี๋ยว test เสียงใหม่นะครับ test เสียงใหม่อีกรอบ เดี๋ยวเรามา test เสียงใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับวอนหลวงพ่อรวยนะครับ เดี๋ยวมาฟังกันอีกใหม่นะครับวอนหลวงพ่อรวยนะครับ หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อ รวย การเงินมันติด ชีวิตมันปวดตัวช่วยไม่ดีเลยพอ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนเธอหนอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามหา เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้ มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเลสพันล้านที่ข้อ มือขวา ปัดเป่าความจน วอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรว วย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง สัมพุทธชิตาสสังสัจจานิ เกรัสสะพระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภังสัพพสิทธิ ภวันตุเม สาธุ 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 ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจงขึ้นคอ สวมเหล็กพันล้านที่ข้อ มือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่านทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง ครับขอบคุณครับขอให้ร่ำให้รวยทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ ครับท่านผู้ชมให้ ชมสภาพบรรยากาศนะครับของ บนบ้านนะครับคือทำเป็นสายรุ้งสวยงาม นะครับเพื่อจะร่วมทำบุญในวันพรุ่งนี้อันนี้ก็ น้องก้อยกับแม่ยายห่อข้าวต้มนะครับข้าวต้มผัดนะครับหวานมัน นะครับแล้วก็ปิวก็นั่งลุ้นให้กำลังใจ อันนี้แม่ครัว แล้วก็สังฆทานนะครับแล้วก็ผ้าป่านี้เราจะทำร่วมสมทบในการสร้างหอฉันสำนักสงฆ์อนันทคีรีบ้านแก้วงอยนะครับ แล้วก็พระคุณเจ้า9รูปแม่ชี1ก็เป็น10นะครับที่จะร่วมถวายในวัน พรุ่งนี้นะครับ โอเคครับ